ต้องมาเห็นอะไรตอนนี้วะเนี่ยหิวข้าวเลย
แล้วเขาจะตอบอะไรเนี่ย เดี๋ยวเธอมาค่อยตอบก็ได้
แมนยูโอกาสยิงสิบสองครั้งตรงกรอบสามครั้ง
คนนี้คุ้นๆอยู่
เพราะว่าก่อนที่พี่ดูเมื่อกี้ตอนที่เราเล่นเกมแรกอ่ะมันยิงตรงกรอบสองเท่ากับที่ที่เล่นมายิงตรงกรอบเพิ่มหนึ่ง
The fans ready for a
กาลาตาสลาย
on highly dramatic proportions. Be prepared for genuine excitement. Hello, it's great to be with you, and no problems at all on the weather front as we get ready for
เฟเนบา เช่
โอ้โหเขียวปุ๊บเหลืองปั๊บแต่ลื่นนะ
โอ้ ไม่ลื่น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 
เพราะผมว่าลื่นกว่าตาม
ได้อยู่นะพี่เออเหลืองว่ะ
เหลืองแต่ลื่นกว่าตามเมื่อกี้
บางๆมันประตูอยู่ตรงนั้น
โอ้ล้ำฟิว
เนี่ยไม่
ฟิล์มยิง
โอ้โหยิงออกฟรี
ยิงเหมือนยิงเหมือนฝั่งโน้นเลยยิงเหมือนฝั่งโน้นเลย
ขอดิ
ตาวะ
Excellent use of the ball as they make their way forward.
ยิง
อันเดียว
ยิง
ยิง
โอ้โหเบาอะไรขนาดนั้นนะ
ไม่ไม่ไม่มันเป็นคาเฟ่ด้วยแล้วก็เป็นไอ้สวนน้ำ
ไอ้อะไรอะขาอ่อนเหรอ
Oh, danger here.
ฟิลหน้า
Was impending danger, but
หน้าหน้าเร็ว
แล้ว
Well, let's see what they have in store for them on the break.
สวยเอาไงสักลูกหนึ่ง
Be a chance here.
โอ้โห
Perfect break, but no end product.
ยังไงก็ยิงไม่เข้า
And a throw in then.
ฟิล์มเร็วเบสอะเบียดพี่
Cuts in from the flank.
ฟิลได้แล้วจุดโทษ
โทษเอาจาน
อ้าวจุดโทษ
And it has been
ไอ้ไม่เหลือกูอะ
เฮ้ยเอาจริงเหรอ
เอามานี่กูยิงไงกันเอามานี่
นี่มันขึ้นเหลืองเนี่ย
ไอพี่ก็ยิงก็ได้มามาโอ้ยิงเองเว้ย
ใจหมายเนี่ย
แดงแป๊ดเลย
โอ้
เอาละครับขยับ
โอ้โอ้
เอาตรงนั้นเนี่ยผมว่า
แข่งพวกกูวะเนี่ยไอ้สัตว์เดี๋ยวก่อน
เดี๋ยวต้อง
And that's a fantastic tackle. That's a good pass.
เบสเอายิงเบสเออ
ไอฟีพี่พี่บอกให้พี่ก็ได้โอ้
ตรงนั้นพี่ผมเมื่อกี้ผมเมมแล้วว่าผมน่าจะยิงเข้าแต่มันหน่วงอะพี่ จากที่ผมยิงไอ้จุดจุดเล็กๆ กลายเป็นจุดใหญ่ ผมรู้เลยชะตากรรม
หมุนใส่
มาดิ
เลี้ยงหลุดเอาหลุดเอา
เฮ้ยไม่ไม่ลื่นว่ะ สวย
ยังไง
โอ้ไม่เข้าครั้งที่สี่ไม่ควรแล้วยังไม่เข้าอีก
โอ้ยมันต้องมาโทษบอดกูอุ้ยสวยพี่เดียวไม่ใช่พี่เบสยังไงยังไง
Played into the centre.
โอ้โห
มันเบาอ่ะ
โอ้โหส่งช้า
ให้ดิ
เบสพี่
เรียบร้อยเปล่า
ดูครับ
โอ้โห
ดู
โอ้ จังหวะซ้ำแม่งเอ้ย
มันเซฟเท่าไหร่แล้วเนี่ยเฮียโกเนี่ย
มึงม้วนน่ะ
เดี๋ยวไปรับเองเดี๋ยวไปรับเอง สวย
สวย ยังไง
โอ้โห
โอ้โห ยิงไหม
โอ้โห
อะไรวะ สวยไม่ล้ำไม่ล้ำ
โอ้โหเบาแต่ได้อยู่
หักหักหน่อยหักหน่อย
โอ้ มามาคืนมาคืนมา
ขึ้นมาดิ
คืนดิวะ
โอ้โห
ไม่ใช่ไอ้นั่นบล็อก
ไอ้นั่นบล็อกไอ้นั่นบล็อก
เออทะลุโกไปแล้วอ่ะ สวย
พี่รับเองเดี๋ยวพี่รับเอง
ไอ้ดิ
ยิง โอ้โห ไอ้ไอ้
จะทักให้พี่เดียวยิงเลยอุ้ยสวยบอทพี่เบสอะ สวย
ล้ำไปล้ำ
โอ้โห
ทำอะไร ทำอะไร
จะกดยิงนั่นแหละแต่ไปกดส่งว่ะ เดี๋ยว ฟิวิ่ง ยิง เดี๋ยวได้พี่เดียว ยิง
เอ้า
นี่ดูไว้
โอ้ โหดูคนส่ง
ทำหยาบพี่ยามเลย
ดูคนส่งด้วย
เออ
ชาติชกกับฟิล์มบอกว่าแบบหมับเขาให้
ดู ดึงมาให้เราหลุด
เบ็ด
โอ้ทันแต่โอ้ฟิล์ม
ทันทันด้วยว่ะพี่ตอนนึกว่าจะไม่ทันแล้วนะผมยิงแล้ว
ขอแล้วขอแล้วขอแล้ว
แล้วผมวิ่งแล้ว สวยเล่นกับพี่เดียวเล่นกับพี่เดียว
ยิงเบาอีกอะโอ้ว่าแล้ว ว่าแล้ว
ไม่ใช่
ไม่เอาอะไรเลย
นะ
โอ้มันยิงเบาจัง
ไม่เอาอะไรเลย ไม่เอาอะไรเลย
ยิง อุ้ยสวย
อ่ะเดี๋ยวคิดจะแบบเออแบบเพิ่มแรงขาอะไรสักนิดนึงไหม
ไป ลงสกอตจัมป์ก่อนแบบ
อุ้ยพี่
ไอพี่ พี่เวท สวย
เอาไง
สวย
สวย
Increase their advantage. And will that be the goal that ends up securing it for them?
ไงล่ะ นี่
Well, this deserves another look.
จับตูด หน่อย
Just see the bend he gets on the ball. That's a great bit of skill and an excellent goal.
ปั่นโค้งโค้ง
So underway again.
คิดเหมือนกัน
ไม่ต้องส่งให้ฟิล์มแล้วพี่
Believe we're in for an entertaining match here.
แน่นะกูอยู่เนี่ย
How's it going to go, Stuart?
Thanks, Derek. Well, this should be a decent game today.
ไม่ถึง พี่โม
Both managers will have a game plan. Both teams have a certain
เจ็บ
สวย
ล้ำไม่ล้ำเว้ย
สวย
assist ครับผม
ว่ะ
Just what the fans wanted to see.
เลสเปกเลสเปกโอ้ผมผมเกิดที่เชลซีครับขอโทษ
เด็กว่ะแล้วเล่นเปล่าไอ้ทรายมันชวนอ่ะ
ยินดี
เออ
โอ้สามโมง
replay shows
สวย
วันในทรายดิ
อืมโคก
นี่เนี่ย
He read the situation defensively and did his job.
ส่งเลย สวย ไม่ล้ำไม่ล้ำยังไง
ไม่ทัน
assist อีกแล้ว อุ้ยไอ้
ไอ้เอาว่ะ
assist อีกแล้วว่ะ
เป็นไงรัทอ
Enjoy the world over.
โดนชิปไปดิ
หายเลย
วิ่งมาสกัดแล้วไม่ทันเหรอ นี่โดดโยกหาย ไม่ทัน
เป็นใบแล้ว
ทันแล้วแหละ
ให้เบสเหมือนกันเมื่อกี้
Opportunity here.
ไอฟิวมัน
And quick thinking defensively. Nice weight
ไม่ล้ำไม่ล้ำไม่ล้ำไม่ล้
ไปดิ เออ
ออกออกเออดีใจ
ออกแน่เลย
ำจะไปกอดแล้ววิ่งหลบเฉยเลย
อ้าวน้องเกียรติ
มามามา
ยิงแล้วพี่มันยิงแล้ว
กอดกอด
Well, here's the replay, and just look how quickly they break forward once
คมเลย
they ball back.
เตรียมเท้ามา
And then what a strike.
ถ้าเรื่องจริงคมจัดเนี่ย
ยากยาก
คิดเหมือนกัน
สไลด์
คิดเหมือนกัน
สไลด์
And support available.
คิดเหมือนกันเลย
นี่แน่ไปพี่เดียว สวย อุ้ยกระซิบสวยพี่เดียว ยังไง ยิง
น้องต้องยิงแล้ว
เอ อ assist ให้แล้ว
Great performance. Four in front now.
ผมมีส่วนร่วมแล้วเย่
สวยสวยส่งมาสวย
The vision to play this through ball is superb. And then
ยังยังยังเพิ่งเริ่มครึ่งหลังเอง
Hit with such power.
มา
ครึ่งละ
เบสมาตกมาตกมาตกมาดิ
ไอฟิวบังพี่เบสทำไมนะ
สวย
ยิง
เดี๋ยวยิง
ยิงโอ้
Can he
เอ
อุ้ยโอ้พี่เดียวแจ็คก็กัดว่ะ
โคตรสวย
Spoiled. This is attacking
ไม่ออกวะห้าศูนย์แล้ววะ
finest.
ตรงนี้สวยว่ะ
ไปกันได้ไงวะ
กว้างกันเลยว่ะ
What a well-delivered cross this is.
เนี่ยโอ้โหไอ้นี่ยิงยิงหลายสวยนะ
ผมงงที่ว่าส่งกลับมาได้ไงกันนั่นแหละ
ไม่รู้
เหมือนจะเลยไปแล้วซ้ำๆอ่ะ เฮ้ยใจมันสู้อ่ะ
มันหวัง
ใจมันสู้อ่ะ
ตลอดฉากขอเชลซีเล่นดีเฉยเลย
หรือว่ามันเล่นไม่ดีเพราะตอนเราหน่วงตอนเราไม่หน่วงมันดีนะ
โอ้ไอฟี
เบียด
ฝากด้วย
เดี๋ยว ยังไง
เออหกศูนย์
มาว่ะ คุณสวัสดิ์เลยว่ะ
อัดอั้นว่ะอัดอั้นว่ะ
อัดอันอัดอัน ไอพี่ยังไม่แฮตทริกเลย
ออกว่ะ
อันเดียวโอ้เดียว
ตามิน่าหมดแล้ว
อุ้ย
ผมรอตรงนี้
แต่โคตรกว้างเลย เย็ด
ปากกอดแล้ว
อุ้ยโอ้ยไอพี่พี่โม
ต้องทำได้ยังไงวะเนี่ย
รับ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 มา ฟิล
เอ้า พี่เดียว ยิง
โอ้โหปัด
โอ้
ยน้อง
น้อง
วันเดย์วันเดย์ซีทิ้งว่ะ สวยบัด เบส
วิ่งไปวิ่งไป
ไอ้
ฉีกลงมานิดนึงเออสวย
ยิง
โอ้ยบอล
โอ้ ฟอร์มเดิมกลับมาแล้วว่ะแต่มันเป็นศึกม้าเออเป็นลูกเออสิงม้าทุยสิงโต
โคเปนเฮเกน
โคเปนเฮเกน
สวยคมคมโอ้ยเหี้ย
คมค
มคมดีมกราคมสิงหาคมหรือเปล่า
อุ้ยสวยพี่ยก ให้กับพี่เวส สวยมามา
ต่อมาต่อมาต่อมา เออลึก
ไม่ฉีก
ลึกโอ้
Well, it should keeper getting both gloves on the ball.
ไปพี่
ล้ำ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 
Could be a chance to break here.
อุ้ยสวยต่อคนแล้วยังไง ยิง เออ
ท้อจริงๆส่งอย่างนี้สองรอบได้รอบเดียว
ไอ้ฟิล์มยิงไม่ดีเลยพี่
มึงนั่นแหละ
มึงค่ะ มึงค่ะ
ไม่ไอฟิล์มอะส่งไม่ดีด้วยอย่างหนึ่งรอบไอฟิล์มรอบไอฟิลอะมันไปส่งไหล
แต่ยิงสูงสุด สวยไม่ล้ำไม่ล้ำพี่เบสก็ไม่ล้ำนะ
ไม่เบสไม่เบสไม่ล้ำไม่เบสไม่ล้ำโอ้โห
โอ้โหเกือบ
เกือบอะไรอะ ไม่มีเกือบหรอก
Well, let's look at this again, Derek, because the
เกือบลื่นแล้ว
จินคายุน
Accompanied by my broadcasting partner Stuart Robson, and every reason to believe we're in for an entertaining match here.
เออ
นี่ มาเริ่มมาแล้ว
อะไร ดีใจในของมึง
กระทืบซ้
Well, I have to say, this is a really good goal. He skips past his marker, and that gives him the space to get his shot away. Excellent stuff from him.
Promising attack this.
ำลีอองเฮ้ยคุณคุณว่ะลีออง
เอ้าปล่อยเขาอย่างนี้เลยเหรอ
โคตรเร็วเลยอะ
Well, they can't miss opportunities like that.
เจ้า
What a chance.
เอ้า
ไม่ออก
ไม่อยู่
โอ้ยโคตรไวเฮียเนี่ย
นี่วิ่งไวจังวะ
โอ้ยฟิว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 
วิ่งไวจังวะ
โอ้โห
เก้าเก้าเหรอ
เก้า
เฮ้ยนี่ไงพี่
เก้าเก้า
คนเดิมนี่
เก้า
ไอ้ที่ผมทักไงพี่ไอ้ลีอองไงที่เราเจอ
อ๋อ
Well, just look at this again.
ไอ้คนเดิมเลยนี่ไงลีอองไงที่เราเจออะ
อ๋อ มันไม่โดนแบนได้ไงวะ
Past the keeper.
โอ้ยโจสู้เออ
What a great finish.
เอาเก้า
ที่ผมทักพี่ไงว่าทำไมชื่อมันคุ้นน่ะ
เออไอตานั้นพี่ไม่ได้อัดไง
ไอ้นี่แหละปะลีลี
So underway again.
ป้าอยู่วิ่งเร็วจัง
Nonsense clearance.
ไปแล้วนะ
ที่อย่างกับวาร์ป
อ่าทำเกมมาสวย
Is Derek Ray and sitting alongside me, ready to provide all the
ยิง
In position.
โอ้
Reflex action from the goalkeeper.
เอาอีกที่ลืมดูจนว่าตัวเองจะตายแล้วนี่หว่า
It's a short corner.
รีตัวยังไม่
Cuts inside.
ทันเจอที่
อุ้ย
Marginally wide.
ทางละไอพี่เดชอะสวยได้อยู่ยังไงพี่
Chance to take the lead.
โอ้
ยมัดซุย
มัสซุย
มัดซุย
เอ้ย
Oh, he's given us away.
ยิง
ยิง
ร้อย
โอ้โหยิงออก
Just when it looked like it.
ยิงส่งช้า
นี่แน่สวยพี่เบส
Well, the electronic board showing one additional minute.
โอ้โห ได้อยู่
ยังไง
Can they get themselves
โอ้โหเซฟ
ยิงเบาครับยิงเบาครับยิงเบาครับ
เออยิงเบาเฉยเลย
เลยเนี่ยกล้องหลังเราโคตรแน่นเลยเก่งจัด
Into the
อันนี้บอลเล่นดี
twenty minutes.
ไปแล้วพี่เบสอะส่งเลย
เอาสอง
Must take the lead here.
นี่ไง
You've got to
สวยงาม
say it has been
ปั่นโค้งโค้งพี่นี่นี่อ้าว
เฮ้ยลงไปลงไป
เฮ้ยลงไปทำไมอ่ะลงไปทำไมน้อง
น้องลงทำไร
Brilliant finish.
ไอ้หนู
Margin just one.
ไอ้เหี้ยมาพี่
Can they get in behind them?
ล้ำ
ยังไงไปล้ำยิงเออ
ไม่ล้ำเหรอ
เกือบล้ำอ่ะเมื่อกี้แบบช้าอีกนิดนึง
อะเหลื่อมล้ำ